สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Let's School นะครับผม เกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นครูใหญ่ที่จะมาบริหารโรงเรียนนะฮะ เริ่มแรกนะครับก็ทำการเลือกแมปนะครับผม มีทั้งหมด3แมปนะครับ แต่ละแมปจะมี แค่ต่างกันแค่พื้นที่นะครับผม เหมือนจะมีแค่ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันนิดหน่อยครับ แล้วก็มีพวกสภาพอากาศที่แตกต่างกันครับผม ครับผมก็จะเลือกแมปเป็น Peony Spring นะครับผม แล้วก็ความเร็วเกมนะครับ ก็จะ เลือกในระดับที่ ปกติครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราเลือก แมปได้แล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ ตั้งค่านะครับ ความยากความง่ายของการเล่นนะครับผม ซึ่ง ผมก็เล่นเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับ ผมก็เลยจะเลือกเป็นโหมดธรรมดานะครับผม ซึ่งความยากง่ายนี่ก็อยู่ในระดับกลางๆ แต่ว่าเงินก็จะขอไว้เยอะๆหน่อย เพราะคิดว่า ไม่น่าจะกลัวล้มละลายครับ ไม่ใช่อะไร ก็นอกเหนือจากนี้นะครับ ผมก็น่าจะไม่เซตอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่ายังไม่ทราบว่า มันจะส่งผลกระทบอะไรกับเกมหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ว่าต้องเซตอะไรเพิ่มนะครับ หลังจากที่เรานะครับตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้รับจดหมายนะครับจากครูใหญ่คนเก่านะครับ ซึ่งเนื้อหาในจดหมายก็จะมีประมาณว่า หลังจากที่เราได้อ่านจดหมายนี้แล้วนะครับ ก็คือครูใหญ่คนเก่าเนี่ยเขาจะออก ไปท่องรอบโลกแล้วเรียบร้อยนะครับ คือเกษียณตัวเองไปแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะบริหารโรงเรียนเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ยังไม่มากพอนะครับ ซึ่งตอนนี้ความหวังทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวเรา นะครับผม ก็คือจะยกให้เรากลายเป็นครูใหญ่คนใหม่แทน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้มา สร้างตัวละครของครูใหญ่ของเราขึ้นมานะครับ ซึ่ง ผมก็ตั้งค่าออกมาได้ประมาณนี้ครับ ก็ทรงครูใหญ่อะเนาะ คนเรียนเก่งก็ต้องประมาณนี้ไหมฮะ ใส่แว่นหัวเกรียนนะครับผม ครับผมต่อไปก็จะเป็นการ สร้างสัญลักษณ์ของโรงเรียนแล้วก็ ชุดของนักเรียนนะครับที่จะมา โรงเรียนนะครับผม แล้วก็ชื่อของโรงเรียนนะครับ ซึ่งชื่อของโรงเรียนเนี่ยผมก็คิดอยู่นานนะครับผม สุดท้ายก็มีคนมากระซิบข้างหูว่าเอาทิ้งๆนะ พอดีว่า เหมือนว่าเขากำลังหิวอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ก็โอเคครับผมก็ได้มาประมาณนี้ครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาถึง cutscene นะครับ cutscene นี้ก็จะเป็นเรานะครับที่เป็นครูใหญ่เดินลงมาจาก รถบัสนะครับผม แล้วก็เดินมาที่โรงเรียนทิงๆของเรานั่นเองฮะ ก็นี่คือสภาพของโรงเรียนตอนนี้นะครับผม ซึ่งเราจำเป็นต้องมาบริหารโรงเรียนนี้นะครับ หลังจากที่เดินเข้ามาในโรงเรียนนะครับผมจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาหาเรานะครับ คนนี้นะครับชื่อหลินนะครับ ต่อไปเขาจะเป็นครูผู้ช่วยของเรานะครับผม เหมือนกับว่าเป็นเลขาอะไรประมาณนี้ฮะ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นโหมดฝึกสอนนะครับผม ก็คือการย้ายมุมกล้อง การขยับมุมกล้อง แล้วก็ การใช้เมาส์เพื่อซูมเข้าซูมออก แล้วก็โรงเรียนเรานะครับจะมี อยู่หลายชั้นเหมือนกัน ซึ่งเราก็สามารถดูได้แต่ละชั้น ครูหลินก็จะเป็นคนสอนเราทุกอย่างเลยนะครับในส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับครูหลินก็จะมาบอกว่าการสร้างโรงเรียนเนี่ยต้องมีเป้าหมายในการ สร้างโรงเรียนนะครับ ก็คือ1ครับคือเราต้องรับสมัครนักเรียนเข้ามาก่อน ขั้นตอนที่2ก็คือการให้ความรู้กับนักเรียนนะครับที่เข้ามาแล้วนะฮะ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับก็คือการสอบ ประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งการสอบของเกมนี้นะครับจะจัดขึ้นทุกๆวันศุกร์ ของสัปดาห์นะครับเมื่อนักเรียนสอบผ่านเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับ คะแนนนะครับมาเพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราต่อไปครับผม หลังจากที่ครูหลินแนะนำเราไปสักพักนะครับ ต่อไปเราก็จะได้รู้จักกับ มิสจอนนะครับผม จอห์นสันนะครับผม เขาจะเป็นคนงานก่อสร้างนะครับ ที่จะมาคอย สร้างสิ่งต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนเรานะครับ เขาจะสอนการรื้อถอนแล้วก็การ สร้างห้องต่างๆ ของ โรงเรียนของเรานะครับผม ซึ่งแรกๆเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ ต้องทำยังไงก็ดูคลิปวิดีโอไป อ๋อ เขาให้รื้อถอนในส่วนที่มันพังไปนั่นเองครับ ในส่วนนี้นะฮะผมก็จะได้เริ่มสร้างห้องเรียนแล้วนะครับผม ก็คลิกที่รูปค้อนนะครับ แล้วก็กดที่ห้องเรียนนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือก location ที่เราจะทำให้เป็นห้องเรียนนะครับผม และผมก็ได้เลือก location นี้นะครับ เป็นห้องเรียนห้องแรกของโรงเรียนเรานะฮะ หลังจากที่สร้างกำแพงขึ้นมาเสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งประตู เอาไว้ใช้สำหรับเดินเข้าออกนะครับ เราไม่ติดไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับห้องเรียน หลังจากที่ผมติดตั้งประตูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือการติดกระดานดำนะครับ จะเห็นว่า ฝั่งขวามือนะครับ จะมี รายการบอกมาว่าเราต้องสร้างอะไรบ้างนะครับ หลังจากเราติดตั้งกระดานดำเสร็จไป ต่อไปก็จะเป็นแท่นบรรยายของคุณครูนะครับผม แล้วก็จะเป็นโต๊ะนักเรียน ซึ่ง quest เนี่ยจะให้เราสร้างทั้งหมดด้วยกัน 6 โต๊ะด้วยกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับมีห้องเรียนแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปแล้วก็จะเป็นต้องเป็นการรับสมัครนักเรียนนะครับผม ซึ่งเราจะได้เดินมาที่ จุดรวมตัวของนักเรียนนะครับ ซึ่งครูหลินจะ พาเรามาก็คือ เราต้องมาสร้าง สำนักงานอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะรับสมัครนักเรียนหรือว่าบุคลากรต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในโรงเรียนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ก่อตั้งสำนักงานนะครับ เพื่อรับสมัครนะครับผม โดยมีพนักงานครับที่มีนิสัยขี้ลืมนะฮะ คนนี้ ต้องจ้างครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้ ผมลองพยายามเปลี่ยนดูละ ในส่วนนี้นะครับคือความสามารถโดยเฉลี่ยนะครับของคนเนี้ยฮะ ต่อไปคือการรับสมัครนักเรียนนะครับเราก็กดรับทั้งหมดเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีนักเรียนในโรงเรียนสักคนเลยครับ โอเค หลังจากที่เรารับสมัครนักเรียนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องมอบหมายครูประจำชั้นให้ นักเรียนแล้วก็กำหนดให้นักเรียนว่านักเรียนต้องเข้าเรียนที่ห้องไหนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็มีครูอยู่แค่2คนนะครับนั่นก็คือเราตัวเราที่เป็นครูใหญ่แล้วก็ครูหลินนั่นเองซึ่งผมก็เลือกให้ครูหลินเป็นครูประจำชั้นของห้องนี้นะครับเพราะว่า เราเป็นครูใหญ่เราอาจจะต้องมีการ บริหารต่างๆอีก ก็แค่คิดนะฮะ โอเคครับผมหลังจากนี้ก็จะเป็นการ ที่นักเรียนจะเดินเข้ามาเรียนนะครับผม ผมก็ จะขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า มันค่อนข้างจะยาวครับหลังจากนี้ผมก็เลยจะ หั่นออกมาเป็น part เป็น part มาอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าใครสนใจก็ กดติดตามไว้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ